โตเลย
嗯。要吃啊
七、
？OK OK，มาอ่ะมามา拿给，要多多吗？
六、
啊，坐坐，好好坐，好好坐，好好坐，อ่าโอเคขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง April FullDay แล้วค่ะ <laughs> ทำไมไม่เคยเห็นมาทำวะวันนี้นะคะเรื่องที่เราจะมาพูดถึงกันนะคะ ก็คือเรื่องการเลิกจุกหลอกของเจ้าทารานั่นเอง นี่คือพระเอกของคลิปนี้นะคะ <laughs> มันก็คือเอ่อฟ้าทลายโจรนะคะ เอ้ยเจ้าก็ชื่อปุเต๋อเจ้าก็ชื่อปุเต๋ออันนี้ฟ้าทลายโจรลูกขมๆแอะแอะเนี่ยขมๆแอะแอะอยากลองไหม <laughs> ใช่แล้วนะคะ ก็คือมีใช้ฟ้าทลายโจรนะคะ ในการเลิกจุกหลอกของทารา ถ้าเท้าความก็คือทาราเนี่ยดูดจุกหลอกตั้งแต่ประมาณสามเดือนสามเดือนกว่าๆได้ จนกระทั่งตอนนี้นะที่ว่าขวบแปดเดือนนะคะ ช่วงประมาณหลังขวบอะ่ะมีให้ดูดแค่กลางคืนนะคะ กลางวันไม่ได้ดูด แต่ก่อนหน้านั้นอ่ะคือทาราจะดูดทั้งกลางวันกลางคืนอะไรเงี้ย เมย์ก็เลยทำการเลิก เพราะว่าช่วงหลังๆมาเดือนเนี่ยเดือนสองเดือนท้ายเนี่ยเขาจะรู้ว่าเมย์ดึงจุกหลอกออกจากปากเขาเวลาที่เขาหลับตอนกลางคืน แล้วเขาก็จะแบบเออตื่นมาแบบงอแงอะไรอย่างเงี้ยเมย์ก็เลยไม่อยากให้แบบว่าเออละถ้าคลอดคนที่สองแล้วเราดึงจุกหลอกออกอะไรหรือว่าจุกหลอกเขาหลุดตอนกลางคืนเงี้ยเขาจะลุกมางอแงอะไรประมาณนั้นเมย์ก็เลยคุยกับผิงว่าโอเคงั้นเราตัดไฟแต่ต้นลมก็คือเราก็เลิกจุกหลอกไปเลยนะคะ ก็คือทาราก็ไม่ต้องใช้ละ คือเขาเขาอ่ะจะหนูมองหน้ามาหนูงงเหรอว่าหมาคุยกับใคร ก็คือกลางคืนน่ะทาราจะได้ดูดจุกหลอกก็คือหลังจากที่แปรงฟันเสร็จแปรงฟันเสร็จเขาก็จะถามทันทีเลยว่าแบบเออจุกหลอกเขาอยู่ไหนอะไรประมาณเนี้ยจ๋า什么什么
妈妈，妈妈，蛋，
เขาจะเอาคอนเฟกต์อยู่ไหน
จ้านจ้านจ้าน去哪里去哪里
妈妈，蛋。
จ้าน去哪里ทารา要吃 cornflake 啊要吃啊妈妈给你一点点นะโอเคไหม
โอเคไหม
โอเคไหม
โอเค
โอเคอ่ะมามามา
เจด้า
ตาต้าเลยเหรอ要ตาต้าเนี่ยอืมอ่ะอ่ะอ่ะให้พี่แนนถือนะอืม
โตโต
<laughs> หลังจากผ่านไปเจ็ดคืนนะคะ เราก็สามารถที่จะเลิกจุกหลอกให้ทาราได้แล้วใช่ไหมเย่สิเย่ทำไงเย่เย่เชี่ยวหวานยิ้มหวานสิยิ้มหวานนี่ <laughs> ก็คือเอ่อมันเป็นเจ็ดคืนเนาะที่เมย์ใช้เวลาทั้งหมดนะคะ ที่แบบชัวร์ๆเลยว่าเขาไม่ถามถึงแล้วนะคะ คือวิธีการเลิกจุกหลอกของเรานะคะ ก็คือเมย์เอาฟ้าทลายโจรมา แล้วเราก็ขยี้ขยี้ใบอะไรเงี้ย แล้วก็ใส่น้ำใช่ไหมแล้วเราก็เอาจุกหลอกนางอะมาแช่ แช่เอาไว้ แล้วพอหลังจากที่แบบถึงเวลาแปรงฟันนางจะได้ทุกครั้งใช่ปะนางจะถามถึง เราก็เอาจุกให้ แล้วเราก็บอกว่ารสชาติเนี้ยมันคือความขม ขมขมแอะแอะบูเห่าซื้อไม่อร่อยอะไรเงี้ยเขาก็จะโอเค ลองก่อนเราก็จะให้เขาลองก็เป็นอย่างในคลิปวิดีโอเลยก็คือนางลองแล้วนางก็ไม่โอเค นางก็เอาจุกคืนให้ช่วง สองสาม คืนแรกนะคะ ก็จะมีแบบเออทารานางก็จะแบบถามหาขอทุกครั้งที่นางขอเมย์ก็จะให้เมย์ไม่ได้ห้ามก็คือให้ แต่ว่ามันก็จะแช่น้ำมาแล้วมันก็จะขมอะไรเงี้ยพอให้อะเราก็จะพูดกำกับเสมอว่ามันแอะแอะขมขมนะมันแอะแอะขมขมนะจะเอาไหมอะไรเงี้ยแล้วนางก็จะดึงมาคืนเพราะว่ามันขมมันไม่อร่อย
Mama.
<laughs> เติงใช่มาม่าจานนะพี่แนนอ่ะไปเกินพี่แนนเขา ไป ต้องโดนล่อไปเพราะว่าถึงเวลากินข้าวละแต่ว่าก็จะไปดึงเรื่องอื่นมางอแงแทนก็แบบอยากจะออกไปข้างนอกห้องบ้างอยากจะไปเล่นกับโกโก้เจเจบ้างอยากจะไปหาคนนู้นบ้างคนนี้บ้างก็งอแงอะไรเงี้ยแต่ว่าพอแบบเออร้องเพลงกล่อมๆชวนเล่นเงี้ยเขาก็ยอมหลับแต่โดยดีนะคะคืนที่สามคืนที่สี่ก็มีแบบคิดถึงคิดถึงจุกยอมทนดูดทั้งที่แบบมันขมอะนะทนดูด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 ไปสักพักอะจนแบบเมย์กับผิงมองหน้ากันว่าแบบว่าเออแบบ คือหรือมันจะทนอะไรเงี้ยเพราะว่าทาราชอบทนทนความเผ็ดนางชอบกินกับข้าวบางอย่างที่แบบมันเผ็ดอะไรเงี้ยอย่างลาบอะไรเงี้ยนางจะกินกับเมย์แล้วนางก็จะปากเจอเนาะเราก็เลยกลัวว่าโอเคนางจะทนทนขมเหมือนที่ทนเผ็ดหรือเปล่าอะไรเงี้ยสรุปสุดท้ายคือนางก็ไม่ทนนะคะนางแค่แบบดูดพอให้หายคิดถึงอะแล้วนางก็เอาจุกมาคืนเรานะคะจนกระทั่งคืนที่หกกับเจ็ดเนี่ยก็คือเมย์ใช้วิธีเป็นบอกว่า เออมันแอะแอะขมขมป๊าป๊าเอาไปทิ้งแล้วไม่มีแล้วก็นางก็ไม่งอแงไม่ไม่ได้ตอแยถามถึงอีกจะเอาอีกอะไรเงี้ยก็คือหายไปเลยนะคะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการแบบเลิกแบบได้อย่างถาวรนะคะแล้วก็ทาราก็คือนอนยาวนอนยาวไปเลยอย่างเงี้ยก็พอ พอมันไม่มีจุกแล้วอะเหมือนมันเขาไม่ได้คาบอะไรไว้ตั้งแต่แรกตอนนอนพอตอนกลางคืนที่มันไม่มีแล้วอะคือมันไม่มีมาตั้งแต่แรกแล้วพอกลางคืนอะระหว่างนั้นในตอนกลางคืนที่เขาละเมอตื่นขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้แบบงอแงเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนคือแบบว่ามันคาบไว้ตั้งแต่ก่อนนอนเงี้ยแล้วอยู่ดีๆพอมันหายไปปากมันว่างเงี้ยเขาก็จะงอแงวัยของทาราถามว่ามันยังมีจุกหลอกที่ได้ตามอายุของเขาไหมมันก็ยังมีแหละถ้าเราจะซื้อแต่เมย์คิดว่าตัดไฟแต่ต้นลมดีกว่าเพราะว่าคนที่สองเดี๋ยวก็จะคลอดแล้วและนี่ก็คืออีกวิธีหนึ่งนะคะที่เมย์คิดว่าก็เป็นวิธีที่ถือว่าใช้ระยะเวลาไม่นานนะแต่ว่าต้องบวกกับความแบบใจแข็งของเราด้วยเพราะว่าช่วงที่ลูกเขาขอหรืองอแงขอหรืออะไรอย่างเงี้ยมันต้องแบบสู้กับจิตใจอะทั้งพ่อทั้งแม่อะไรเงี้ยว่าแบบว่าเออเราจะยอมเขาไหมหรือเราจะยังไงหรือแบบเออเราจะแข็งต่อไปได้ไหมซึ่งเมย์กับผิงก็ถือว่าผ่านฉลุยนะคะเพราะเราก็ไม่ใจอ่อนนะนางก็เลิกจุกหลอกได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะแล้วมันก็คือมันมีผลดีอะทุกคนอะไรที่เราใจแข็งได้แล้วมันเกิดผลดีกับเด็กอะเมย์คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะคะเราไม่ได้ ตัดของเขาออกมานะ เราคือเราให้เขาแต่ว่าของที่เราให้เราก็บอกว่ามันเสียแล้วมันไม่อร่อยมันขมแค่นั้นเอง ให้เขาลองชิมให้เขาลองเจอด้วยตัวเอง แล้วเดี๋ยวให้เขาตัดสินใจได้ด้วยตัวเองเนาะพี่ปายทำอะไร อันนี้บอันนี้ฟ้าทลายโจรนะพี่ปายจะกินเหรอ เอาจะปายสนใจ เมย์ก็หวังว่าเจ้าฟ้าทลายโจรเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่แบบว่าเออมาแชร์ให้แม่ๆเนาะที่แบบคิดว่าจะเลิกจุกหลอกลูกยังไงดี ก็ลองเอาวิธีนี้ไปทำดูนะคะ เพราะว่าเมย์ทำแล้วก็คือโอเค น้ำตาเสียน้อยที่สุดนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จเนาะเพราะว่าเราให้เด็กเป็นคนลองแล้วก็ตัดสินใจเองว่าเขาจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้ายังไงคราวหน้าเมย์มีเคล็ดลับหรือว่ามีวิธีอะไรมาแชร์กับแม่ๆอีกก็เดี๋ยวจะเอามาลงให้ดูกันนะ หรือว่าถ้าใครอยากได้คลิปแบบไหนประมาณไหนอยากให้พูดถึงอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย ย่ามาย่าจุยมา ย่าไหนจุยมา ย่ามาแอะแอะขมขมนะ
要么ขมขมอ่ะ要么
ไหนป๊าป๊าชิมสิ ป๊าป๊าชิมสิ
哎哎，
ทาราเอามามาชิมมาชิม เอาทาราชิมมา ขมไหมแอะแอะไหม ขมไหม เออ เบื่อผู้เห่าชื่ออะ
来，不要了，来。
不要นะเอามันกวนเติงกวนเติงช่วยเจ้า。